ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย สำหรับรายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ขอนำเสนอ พระซุ้มกอ สองหน้า กรุ วัดพระนอนจังหวัดกำแพงเพชร สำหรับพระองค์นี้ นะเป็นพระซุ้มกอ ซึ่งมีอยู่สองด้าน ด้วยกัน นะ ส่วนด้านหน้า นี้ ด้านหนึ่งนะก็จะมี ลายกนก นะเป็นพิมพ์ขนมเปี๊ยะ นะเป็นพิมพ์ขนมเปี๊ยะเนี่ยจะเห็นว่า ด้านหนึ่งจะมีลายกนกขึ้นมานะ แล้วก็ เป็นลักษณะของพระซุ้มกอที่มีเอกลักษณ์เฉพาะองค์นะ นะเช่นว่าความลึกของ อ่าซอกแขน นะเป็นต้น แล้วก็ ด้านข้างจะเห็น เป็น รอยนิ้วมือ บางๆแล้วก็จะมี เรื่องของความ หดตัวของเนื้อดิน แล้วก็ลงรักเอาไว้ มีคราบกุนวลเทา นะเกาะอยู่เต็มองค์ ส่วนด้านอีกด้านหนึ่งนะอาจจะเรียกว่าด้านหลัง ก็ได้หรือว่าจะเรียก ด้านหน้าก็ได้นะเพราะว่า ตรงนี้เราสามารถที่จะนะหมุนได้ทั้งสองด้าน นะอีกด้านหนึ่งก็คือว่าจะเป็นรูปพระซุ้มกอเหมือนกัน แต่ว่าด้านข้างนี้ จะไม่มี ลายกนก นะ มีพุทธศิลป์ที่ แปลกและแตกต่าง ไปกว่าพระซุ้มกอที่เราเห็นกันโดยทั่วๆไป นะ ซึ่ง จะขยายให้เห็นถึงพุทธศิลป์ที่มีความ สวยสดงดงามและมีความ ชัดเจนมากขึ้น นะเห็นถึงความเก่า ของ ลักษณ์แล้วก็ คาบกุ ที่มีเอกลักษณ์ เฉพาะ ตน นะเฉพาะองค์ที่เกิดขึ้น นะนี่คือพระซุ้มกอ พิมพ์ขนมเปี๊ยะสองหน้า กุวัดพระนอนจังหวัดกำแพงเพชร สำหรับ พุทธธรรม นำสุข ขอให้ ทุกคนทุกท่าน จงเจริญสมาธิเจริญวิปัสสนา ด้วย การพิจารณา รูปธรรมนามธรรมหรือว่าขันธ์ห้าของเรานั้น นะโดยเริ่มจากผมขนเล็บฟันหนังไปก่อนให้เห็นถึงความเป็นจริง ถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลางและแตกสลายในที่สุด มีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นต้น นะที่ เราจะให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริง เพื่อคลายความรุ่มหลง ในตัวตนลงได้และ ดับความยึดมั่นถือมั่นแห่งตัวตนลงได้ นำไปสู่การพ้นทุกข์ความรู้แจ้ง แห่งแสงสว่างแห่งจิตวิญญาณของเราทั้งหลายเข้าสู่มรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากันเทอญ